ครัวคุณเบนซ์ ว่า
กูไม่รู้มันกินรสไหนอ่ะ
ได้
โอเคใช่ไหม
ได้อยู่
มันรอดเดียวทีเดียวรอดเลยเหรอ
เออรสนี้แหละหวาน
แล้วเราก็ต้องใส่ผงมาไปด้วย
ๆแอบเผ็ดอยู่นะเพื่อน
ใช่ไหม
โอ้ถ้ามึงใส่ผงมาม่ามันก็เค็มมากกว่าเดิมสิ
แต่แต่มัน
อันนั้นมันเลิศแล้วอ่ะไม่เอาไม่ไม่ใส่
เหรอไม่ใส่งั้นงั้นแต่น้ำมันมากันนะให้หอมแล้วกัน
อืม
แกไม่ออก
วันนี้เป็นแม่ครัวสลับกัน
อืม ฉันจะดูฉันจะดูแลเพื่อนฉันเอง
อืม ฉันจะดูแลเพื่อนฉันเก่ง
อืม
กูหอบเสื้อผ้ามาอยู่ได้สิบวัน
เธอไม่ต้องห่วงเธออยู่กับฉันเธอได้กินข้าวครบทุกมื้อแน่นอนบาทงบาเท
ตอแหลมีแต่มาม่าเนี่ยนะอีดาวทั้งห้องนะ น้ำยำ
โอเคอยู่ไหมน้ำได้อยู่ไหม
ตำตั้งนาน
ทำแต่พริกอย่างเดียว
แอบเผ็ดอยู่นะเพื่อน
อ่ะก็ไหนบอกกินเผ็ดได้
ก็ได้
ไม่ได้สั่งไม่ได้ใส่ผงมาก
มึงก็เอานั้นใส่ด้วยสิ
อันไหน
ซิฟิงเกอร์อะ
ได้เดี๋ยวดีอย่าอย่าริอย่าลองมึงเนี่ย
เอาก็ผสมไปดิไปเลย
โอ้ แต่อันนี้มันลวกไม่รู้รสชาติมันจะเปลี่ยนหรือเปล่า ไม่ไม่น่าจะเปลี่ยนหรอก
ชิมก่อนชิมก่อน เผื่อมันจาง ค่อยใส่ผง
เอออ่อนๆว่ะ
ใช่ไหมมันอ่อนลง
อืม
ลองลองเพิ่มสิ ใส่เลยก็กลัวเค็มไง
หล่อนไม่กินเค็มหรอ
อืม
แต่ลืมไปไงว่าอันนี้มันลวกไม่ไม่ได้ทำสดไง
วันนี้ไม่สวัสดีค่ะมันอีเจหรอ
อืม
แล้วปวดสาวแว่นเหมือนกันแล้วนะ
อืม สายตาสั้นไง เล่นแต่คอม กับดู
ดูอะไร
ดูโทรศัพท์กลางคืนไงมึง
เออ
แล้วปิดไฟอ่ะ
เออพูดดีๆนะ ดี
นี่โอเคนะ
ดีขึ้นไหม อืมพอละ
โอเคยำแล้วหนึ่งกินอะไรอีกดี อ่ะบีฝาก
มีอะไรในตู้ ยำแล้วหนึ่งไม่มีที่วางแล้วหนึ่ง มีข้าวเหนียวมะม่วงนะมึง มีอะไรให้กินเอ่ย
ไส้อั่วทอดดีไหม
ไข่เยอะจังอ่ะ
ทอดแบบแบบว่าทอดแบบน้ำมัน
อันนี้อะไรอ่ะ ไส้กรอก
เอาเอาเอาไส้อั่วดีกว่า
อ๋อนี่เหรอ
เอาเอานะ ต้องหยิบไม่ออกติดน้ำแข็ง
ทอดในหม้อทอดน้ำมัน
ใช่ใช่ใช่ เพราะนั้นน้ำมันไม่ไหว เดี๋ยวอ้วนค่ะ
ตาย
โบกกระเด็น
เอาไม่ออกแล้วหนึ่ง โอ้ย ชอบความรุนแรงเหรอห้องเนี้ย
เก็บไว้กัน
ไส้อั่วมึงซื้อจากที่ไหนเนี่ย ที่ห้างเหรอ
ที่แมคโคร
กว่าคุณเบนซ์
อุ๊ยจะชื่อ ไม่ค่อยได้ใช้เลย
อันนี้คือเขามีให้เหรอ
ใช่
ดีอยู่นะ มีข้าวไหมได้หุงข้าวไหม
มีมีหัวให้ กี่ลูกดี
โอ้เยอะอยู่นะ
กี่ลูกดี
สักหกไหม เจ็ด
สองสี่หก โอเค
ทำไมมันเปิดไม่ออกวะมันติดน้ำแข็งข้างใน
ติดน้ำแข็งยังไม่ได้ละลายไม่กล้าละลายตอนอยู่คนเดียว ถ้าไม่กินช่วย
ใส่ไปเลย
น่าจะร้อนแล้วแหละ อ่า
สิบนาที
เอาสักร้อยแปดสิบแล้วกัน เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราดูตอนเสร็จนะ
อืมบ๊ายบายก่อน
ไป
เออเอาสิ
เออ เดี๋ยวไม่ครบองค์ประชุมเพื่อน
แหมอีดอกไอคลิปลงนะมึงสองพันนะมึงค่าตัวกูอะ
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ สองพันนะมึง
มึงทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
มึงดูมึงดู
เดี๋ยวที่โอ้มาสิเนม
เจ ยำมาม่า
อืม
เอออีเป็น
พอคุณเบนซ์
โอ้คุณเป็น
ทำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ทำอะไรอ่ะ
กำลังจะเปลี่ยนสร้อยให้น้องแมว
อืม
อืม
ราคาไม่แพงหรอกประมาณก็สองหมื่นเอง
อืม
เพราะว่ามันเป็นสร้อยอันนี้ไง
แอมเมสเหรอ
เออ สองหมื่นกีบ
อยากเห็นสร้อยคอแอร์เมสน้องแมว
นี่จ้า
เออ
เอาส
เอ็มเอสหนึ่ง
ิ
ซื้อมาฝากกูหน่อยสองหมื่น
ดี นี่ไปได้แมวไปแล้ววันเนี้ย อุ้มมาสิเร็วๆนะจะใช่ปะคอยมัน
ญาติมาครบยัง
ฮะ
ญาติมาครบยัง
อ่ะพรุ่งนี้
อืม
อ้าวเจ๊ไปไหนอะ อะไรเซอร์แมวแล้วหนึ่งอีบีอ่ะตู่ไปสองพันนะมึงกูบอกไปให้
ไหนไหนกู ไหนพัดไหนสร้อยคอแมว
อ่ะข้ามเยอะข้ามเยอะอ่ะ
เออ ซื้อมาฝากกูหน่อย
เออ อะไรนะ
กูอยากใส่เหมือนแมวบ้าง
มึงเข้าไปที่ Shopee แล้วก็บอกว่าสร้อยคอ Hermès แปดแปดบาทลงค่าส่งแล้ว
แรงนะอีดอกโปะราคาหมด <laughs> เอาอะไรมาโป๊ะ
โปไม่ไหว
เออ ดูไม้แขวนสิ สวยขนาดนี้จะมาโป๊ะได้ไง ว่าไปสิบแปดบาท
เออ
ใช่ไหม
เพื่อนกู เอาอย่างมึงไม่ธรรมดาดิอีบี
อืม กำไรเท่าไหร่ กูจะได้ไปซื้อ
รอบมันเนียนซ่อมนะ
เออแค่นี้แล้วกินข้าวก่อน
โอเค
สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
แต่กันมากก็ ไม่ได้ชอบโชว์
อุ้ยโอ้ย
<laughs>